Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
แล้วก็สวัสดีน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนทำบัคพระบินนะ พ่นพระบินนะ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ทำแบบทีเดียวติดเลย เปลี่ยนหัว เนี่ยตัวละครเราให้มันเป็นหัวสี่เหลี่ยมเลยพี่จะขึ้นภาพให้ดู เปลี่ยนเป็นหัวสี่เหลี่ยม มันไม่ทำได้นะ แล้วก็เป็นถ้าเป็นอวตารพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า ลองทำเลย นี่ก็อย่างไรก็แปลงร่างเป็นพระแล้วกดเป็นชิปล็อกสีเขียว มันมีขึ้นที่หน้าจอเงี้ยนะ แล้วก็ให้กด skill X พร้อมเปลี่ยนเป็นดาบนะ กดไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบเลย ดาบอะไรก็ได้นะ แล้วให้กดปุ่มเดินถอยหลังพร้อมกับกระโดด เนี่ยมันก็จะไปอย่างนี้เลย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ง่ายๆแค่นี้ทำไม่ยากอะไร เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบ เนี่ยมันก็ประมาณนี้ เดินทางข้ามเกาะแบบชิวๆเลยง่ายๆ ประมาณนี้ พี่เปิดรับคนเข้าแข่งนะครับใครที่อยากเข้าก็ เข้าได้นะรับหมด ไม่จำกัด